มาดูน้ำครับผมว่าระบายถึงไหนแล้ว ก็ลดลงเรื่อยๆนะครับ ลดลงเรื่อยๆอืมก็ยังเหลือเยอะอยู่ น้ำหนุนกันอยู่ ระบายช้า นี่ก็ออกเอาอาหารมาให้ปลาบ่อใหม่ เมื่อวานผมก็มาปลูกตะไคร้อยู่สองสามร้อย สองสามร้อยกอ ปลูกไม่ห่างไม่ถี่เท่าไหร่ ปลูกขอบนี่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  แล้วก็ริม ริมไปนู่น แล้วก็ขาด้วย ขาประมาณสามสิบเนี่ยผมก็ชำไว้งี้แหละ เดี๋ยวยังไงเขาก็ต้องเกิด ปลูกถี่ๆไว้ เดี๋ยวอุ้ยน้ำสวยมากเห็นปะกินได้นะเนี่ย เอาอาหารให้ปลาก่อนครับเนี่ยฝูงปลาอืบเอาอันนี้มาลงก็ไม่รู้เกิดไหมบัวนั่นวิ่งกินกัน ฝูงปลาเล็กๆ ปลานิลปลาตะเพียนปลาทับทิมครับโน่นเข้ามา ได้กินอาหารเข้ามาคือความสุขครับผม ความสุขที่เราหาได้เองนะครับ เลี้ยงก็ใช่ว่าจะได้ขายได้อะไรหรอกครับ แต่แค่ได้กิน ได้ให้พ่อให้แม่ ได้ให้คนในครอบครัวกิน ชีวิตก็มีความสุขแล้วครับ เป็นความสุขเล็กๆ ความสุขน้อยๆที่หาซื้อไม่ได้นะครับผม ขอบบ่อก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เป็นบ่อใหม่เนาะบ่อใหม่น้ำก็จะเซาะ แต่ไม่เป็นไรถ้าเขาได้พังแล้วเขาก็จะอยู่นะครับ น้ำสวยนะครับ น้ำเขียวขจี ผมก็เอาปอด เอาบัวนะครับ เอาปอด เอาบัว เอาเอ่ออะไร ว่าจะหาแหนมาลงอยู่ถ้าลงแหนไปด้วยก็จะดีนะครับ แต่น้ำสวยมากเลย เห็นน้ำแล้วเหมือนน้ำทะเลเลยเหมือนน้ำที่เอ่อทะเลเลย สวยงาม ธรรมชาติบ้านทุ่งก็แบบนี้แหละครับผม วิถีชีวิต ดูปลากินอาหารดู แล้วมีความสุข ปลานิลปลาในปลาตะเพียน แล้วก็ ปลาทับทิมนะครับ ลงไว้ครับ เพื่อเป็นอาหารบ้านเรา ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ รักทุกคนครับผม